그만큼 가겠지. 오늘 밤도 길겠지. 분위기 타겠지. 졸졸 따라올 테지. 난 참 바쁜 girl. I welcome you to my world. twenty-one.
วันนี้ไปวันนี้จะไปไหนกันครับ
วันนี้ไปเที่ยวพระธาตุพนมครับผม
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับรายการเลวจริง ๆ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ครับ พระธาตุพนม จังหวัดมุกดาหาร
นครพนมครับ
เออ นครพนมครับ เมื่อกี้เป็นมุกครับ
อันต่อไปครับ
ต่อไปครับ นี่ฮะ สามครั้งเหมือนเดิมครับ ต่อไปผมขอยกหน้าที่นี้ให้เบลครับ
ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปดูพิพิธภัณฑ์เอ่อพระธาตุพนมครับ
ไม่มีที่เรียกว่าผิด
ไหนล่ะ อ๋อ นี่นี่
ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโล
นี่คือร้านลอตเตอรี่
กที่กว้างใหญ่ลืมมันไปเลยเหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เป็นวันสุดท้
ล็อก อันอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือพระอบสำริดที่บรรจุ
าย ยินดีที่ไม
พระบรมธาตุ
่รู้จัก ไม่
ครับผม
รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ไหนครับพิพิธภัณฑ์
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก
สิบเอ็ดสิงหาครับ
รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
กิโล
ก็ไปไหนต่อครับ เราจะไปที่แก่งกระเบาครับ
อ่าแกงกระเบาได้
ครับวันนี้ เรามาอยู่ที่แก่งกระเบานะครับผม
หาส
ตอนนี้เราก็อยู่แก่งกระเบานะครับผม จะเห็นน้ำแม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำโขงไหลเชี่ยวกรากครับ ก็เหมือนพญานาคครับผมดูครับดูดู ดูขึ้นครับผมดูขึ้น ดูขึ้นครับ
เอ่อตอนนี้เราอยู่ใน ห้องน้ำนะครับ อยู่ที่ ภูผาเทิบครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำธุระส่วนตัวก่อนนะครับเดี๋ยวว่ากันนะครับ
เดี๋ยวว่ากันนะ
โอ้ อาจารย์
โอ้ชัน มันชันสักหน่อย
มันชันเยอะอยู่ครับ
ครับครับ โอ้ดูครับโขดหินโอ้ยใหญ่ชิบเป่ง
เหนื่อย
กันทำเรื่องยิ่งใหญ่ Come and have some fun together. Let's do it now. ใส่ความท้าทายเข้าไปในชีวิตให้โลกทั้งใบหมุนไปอย่างใจที่เราต้องการ
ก็มันอยู่ที่เอ่อหน้าผาครับ สูงพอสมควร
เฮ้ย
เฮ้ยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย บอส เขาไม่ได้ถ่ายรูป
เฮ้ย กูดิกูดิ เฮ้ย ชอบชอบมือชอบ
ไป
เฮ้ย
ใส่ความท้าทายเข้าไปให้ชีวิต ให้โลกทั้งใบ หมุนไปอย่างใจที่เราต้องการ เป็นจังหวะเดียวกัน ไปให้สุดขอบฟ้า ใส่ความท้าทายเข้าไปให้ชีวิต ให้โลกทั้งใบหมุนไปอย่างใจที่เราต้องการ เป็นจังหวะเดียวกัน ไปให้สุดขอบฟ้า สุดขอบฟ้าไปด้วยกัน